สวัสดีครับ พบกับผมเหมือนเช่นเคยนะครับ กล้าtk นะครับ กับส่องไกลสตอรี่นะครับ วันนี้วันจันทร์ วันจันทร์ที่ ยี่สิบ เท่าไหร่วะ ยี่สิบสาม สิ ยี่สิบสาม มกราคมนะครับ ก็มี อะไรมาพูดคุยกันเยอะแยะเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็อย่าลืมนะว่าฝากติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์กับคนที่ติดตามอยู่แล้วครับ แล้วก็ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งนะครับ กับคนที่ ยังไม่ได้ ติดตามนะครับ แล้วก็แวะเวียนมาเจอพอดี แล้วก็จากดูวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้ก็ อย่างที่ว่าไปครับ ฝากติดตามด้วยนะฮะ ก็วันนี้นะครับมี หนึ่งคู่เป็นเกม Monday Night นะครับ ของเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งก็เป็นเกมอีกหนึ่งเกมลอนดอนเดอร์บี้นะครับ ที่ คือแม่งก็ แม่งก็ลอนดอนเดอร์บี้กันทุกวัน เพราะว่าส่วนใหญ่ทีมที่อยู่ในพรีเมียร์ลีกก็อยู่ในลอนดอนลอนดอนเกือบครึ่งทีมแล้วครับ ทำให้ มันก็แทบจะเป็นลอนดอน เดอร์บี้ทุกสัปดาห์เลย ก็ วันนี้ในวันจันทร์นะครับ เป็นเกมของฟูแล่ม ฟูแล่มจะพบกับ ท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ คือสเปอร์เนี่ยย่ำแย่เลยนะครับ ฟอร์มไม่ค่อยดีเลย เจอทีมบิ๊กบิ๊กเหมือนกันแล้วฟอร์มตกนะครับ แถม ข่าวคราวการ เปลี่ยนแปลงของ antonio conte เนี่ยก็ก็ มีภาษีมี ความชัดเจนมากขึ้นว่าเฮ้ยหรือว่าเขาอยากแยกทางมาผลงานไม่ดีเหมือนทิ้งทิ้งเรือสมอทิ้งสมอไว้แล้วก็กูไปดีกว่ากูกระโดดพร้อมกับร่มชูชีพกับอิตาลีดีกว่าก็มีกระแสข่าวแบบนี้ออกมานะครับก็เดี๋ยววันนี้ จะพูดถึงความพร้อมคร่าวๆแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง รวมถึงเอ่อ มุมมองของผมว่า ถ้าสเปอร์จะเปลี่ยนหัวเรือเนี่ย แล้วทีมมันจะดีขึ้นไหมแย่ลงขนาดไหนเดี๋ยวผมมาวิเคราะห์กันนะครับวันนี้พื้นที่ยกให้สเปอร์เยอะมากเพราะว่า ติดตามอะคือเราเราโอเคเราชอบแมนยูก็จริงแต่เราก็ ชอบดูทีมที่ อยากให้เขาเป็นทีมใหญ่สักทีหลายทีมก็เป็นได้จริง อย่างเช่นนิวคาสเซิลตอนนี้ก็ แทบจะ ขึ้นไปเป็นส่วนหนึ่งของทีมใหญ่ได้แล้วครับผลงานดีเหลือเกินแม้ว่าเกมล่าสุดจะไม่ชนะแต่ก็ ก็ถือว่าเป็นทีมใหญ่ที่น่ากลัวแล้วด้วยอำนาจกลุ่มทุนอะไรก็ตามแต่แต่ผลงานมันดีอะก็ต้องนับเขาเป็นทีมใหญ่ได้นะครับ ขณะที่สเปอร์เนี่ยมันควรจะใหญ่มาตั้งนานแล้ว ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ไปมาแล้วครับแถม ไปถึงรอบสุดท้ายคือรอบชิงด้วยแต่ไม่ได้แชมป์คือ ถ้านับกันตามตรงเนี่ยเป็นทีมที่ควรจะมี honor มากกว่านี้มีเกียรติยศมากกว่านี้นะครับแต่มันไม่เกิดขึ้นก็ก็ ไม่เข้าใจเหมือนกันก็จะมาพูดถึงเรื่องนี้กันนะครับอ่ะโอ้ยอำอารัมภบทมาก็สามนาทีกว่าแล้วเข้าเรื่องดีกว่าเอาความพร้อมคืนนี้ก่อนครับความพร้อมคืนนี้ ฟูแล่มเนี่ย เขา ลงตัวในแง่ของเกมรุกมากนะครับก็ตอนนี้คือ เกมรุกเนี่ยค่อนข้างจะกลมกล่อมแล้ว คือโอเคว่าอาจตีไม่ค่อยได้อาจจะไม่ค่อยชนะแต่การอยู่ครึ่งบนไม่ถึงอันดับสิบเหมือนอย่างเชลซีลิเวอร์พูลเนี่ย แค่เหนือกว่าก็จ้าบแล้วก็ คงจะมีอเล็กซานดรามิโตรวิชนะครับมีบ๊อบบี้เดคอนโดวารีดนะฮะที่เป็นตัวหลัก อันเดสเปเรราวิลเลียนไอวิลเลียนผมไม่แน่ใจว่าเขา เขาพร้อมไหมแต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดเขาฟิตเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังไงโค้ชก็ต้องจับลงเพราะว่าสำคัญมากวิลเลียนจะสร้างความแตกต่างเวลาลูกได้ลูกเสียแล้วเวลาหรือว่าเวลาแบบ ลูกที่มันแบบอาศัย experience เยอะๆอาศัยประสบการณ์เยอะๆเนี่ยวิลเลียนจะได้เปรียบมากซึ่งเขาก็แสดงมาให้เห็นแล้วใน หลายๆเกมที่ผ่านมาของทีมนะครับ ก็ นั่นคือฟูลแลมมีเท่านั้นแหละมีเท่านี้เลยนะครับไม่รู้ว่าข่าวข่าวการเสริมทัพเป็นไงบ้างว่าได้ตามเลยนะครับ ไปโฟกัสที่สเปอร์ดีกว่าสเปอร์ เอาตามตรงสเปอร์ตอนนี้กลับมาพร้อมสมบูรณ์เยอะขึ้นนะครับ ริชาร์ดิซอนกลับมาแล้วเดยันครูเซฟสกี้ก็มาแล้วนะครับเกมลุกถือว่าแทบจะเท่าเดิมเลยเหลือแค่ซอนเฮงมินเนี่ยที่มันดูจะ ฟอร์มตกไปเยอะจาก หลังจากกลับบอลโลกมาคือฟอร์มแบบ ไม่ไม่กลับเลยอะกลับเหมือนทิ้งไว้ที่กาตาร์ฟอร์มไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ก็ คงเป็นเคนครูเซฟสกี้แล้วก็ ทางด้านของริชาร์ดิซอนนั่นแหละนะครับส่วน เอ่อ ตำแหน่งอื่นๆผมเชื่อว่าคอนเต้ไม่เปลี่ยนเพราะว่าเขาเป็นคนแบบเขาเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วเขาเป็นคนที่จะเล่นแบบซ้ำๆตัวเดิมๆอยู่แล้วก็คิดว่าจะไม่เปลี่ยนเลยแมตต์โดเฮอร์ตี้อีวานเปริซิสนะครับปีแอร์เอมิลชอยเบีย เบนทานคูผมไม่แน่ใจว่ากลับมาหรือยังนะผมว่าน่าจะกลับมาแล้วแล้วก็มีกองกลาง เอ่อไอ้กองกองหลังขออภัยก็เหมือนเดิมแบบคริสเตียนโรเมโรเอริกไดเออร์เบนเดวิสคือไม่เปลี่ยนอ่ะเขาแทบไม่เปลี่ยนผู้เล่นทีมเขาเลยแทบจะไม่ปรับอะไรเลยนะครับแค่ตัวบนอ่ะมันมีอะไรให้เล่นมั่งก็จะใช้นะครับก็คิดว่าผลงานในเกมนี้เนี่ยสเปอร์น่าจะยังกลับมาไม่ได้ผมเชียร์ฟูแล่มขาดใจเลยดีไม่ดีฟูแล่มชนะเลยนะผมมองถึงชนะไอ้นะคิดว่ามีโอกาสไม่น้อยที่จะชนะนะครับทำเป็นเล่นไปไม่แน่นะ ว่าอาจจะชนะก็ได้ก็ขออนุญาตเชียร์ที่ฟูแล่มแล้วกันนะครับคืนนี้ Monday Night อ่ะอย่างที่บอกไปจะพูดถึงเรื่องของสเปอร์นะครับคือสเปอร์เนี่ย ตั้งแต่ยุคนู้นเลยนะครับเอาเอาตั้งแต่ เออพอชแล้วกันเนาะไม่ต้องไปไกลมากเดี๋ยวพูดมันยิ่งเหนื่อยเอาเป็นพอชครับคือพอชเนี่ย มาด้วยสภาพทีมที่ก็ระดับหนึ่งเนาะพอชไม่ได้เติมอะไรมากมายนะคือเติมมาก็ตัวน่าสนใจเยอะเป็นยุคที่ ผู้เล่นในทีมตอนเนี้ยณปัจจุบันเนี้ยเป็นช่วงพีคตอนนั้น คือตอนนั้นคือแบบนักเตะทุกคนที่อยู่ในทีมณเวลานี้เนี่ย ของของสเปอร์ ตอนช่วงพอชแม่งพีคมาก แล้วพอชก็สามารถงัด ศักยภาพออกมาได้ด้วยนะครับแต่มันดันไปไม่ถึงดวงดาวพอ ว่าวันนั้นปุ๊บพอชก็ค่อยๆ drop ลงเริ่มหมดมุกเริ่มตื้อในการทำทีมสุดท้ายเหมือนไฟมันมอดอ่ะก็หาคนมาจุดไฟใหม่ช่วงแรก antonio conte เข้ามาจุดไฟก็ก็ทำได้ดีดีกว่าลูกไอ คนไอแบรดเมสันนะที่เป็นตัวตัวทดแทนน่ะก็คือแบบ ทุกคนดูเชื่อใจว่าคอนเต้จะ ปลุกสเปอร์คืนมาได้ให้ดีกว่า ดีกว่าที่คนจะเป็นสุดท้ายด้วยความที่ ด้วยความที่คอนเต้เป็นคนมีความละเอียดสูงครับเขาคนแบบ ค่อนข้างจะละเอียดแบบว่า แบบ อ่านนู่นอ่านนี่วางแผนแท็กติกอะไรค่อนข้างละเอียดทำให้บางครั้งเนี่ยมันพอละเอียดมากแล้วเนี่ยคนที่มันทุ่มเท แล้วทุ่มเทแล้วออกมาไม่ได้ดังต้องการเนี่ยมันก็ด้วยเกิดเกิดความต่อต้านในมุมผมนะนี่คือมุมผมนะคือแบบว่าคือเอ้ยกูทำตามมึงแล้วว่ะไอ้เหี้ยทำไมไม่ได้ทีวะไอ้สัตว์พอเลิกไม่ทำแม่งสุดท้าย มันก็กลายว่าเริ่มจะทำตามไม่ค่อยได้แล้วก็เริ่มจะไม่ทำตาม ทีนี้มันก็เลยเป็นปัญหาแล้วว่าอ้าวทีมมันก็เลยเริ่ม drop ลงแล้วบวกกับคอนเต้เองเขาก็ เริ่มจะ แบบมันเลยเถิดอะ คือปัญหาในทีมก็มีเยอะอยู่แล้วดันไป มีปัญหากับบอร์ดบริหารอีกไปตำหนิติเตียนว่าเฮ้ยทำไมบอร์ดบริหารคอมเมนต์ผมจังล่ะ แทนที่จะทำงานอยู่เบื้องหลังไปผมอยู่เบื้องหน้าให้เองผมรับเองใครผิดใครถูกใครพลาดผมรับเองแต่คอนเต้นั้นก้าวล่วงไปถึงข้างบนนะครับซึ่งโอเคแหละ ไอเรื่องของ culture แบบนี้ในอิตาลีอาจจะมีนะผมไม่แน่ใจสมัยที่ไอประธานสโมสรเอซีมิลานที่เป็นนายกอะซิลวิโอ เบร์ลุสโคนีก็เคยโดน แตะต้องเหมือนกันแต่แต่พอเคสของที่อังกฤษอาจจะมีความ ความนี้ความแบบเฮ้ย loyalty หน่อยเฮ้ยมึงอย่าแตะต้องพวกกูนะอะไรเงี้ยเอออาจจะมีก็ได้เฮ้ยผมไม่รู้แต่คือว่าพอมาให้สัมภาษณ์ลักษณะแบบนี้เยอะๆเนี่ยบอร์ดก็เริ่มจะไม่ happy แล้วแล้วสุดท้ายก็ ดูแล้วว่าอนาคตของของคอนเต้น่าจะยากหน่อยและอีกข้อหนึ่งนะครับที่คอนเต้น่าจะอยู่ไม่ยาวคือคนที่ดึงเข้ามาแหละฟาบิโอ ปาราติซี่ล่าสุดโดนแบนนะครับเห็นข่าวว่าโดนแบนจากเหตุการณ์ของยูเวนตุสอะที่ไปโดนปรับสิบห้าแต้มเพราะว่ามีการ เปลี่ยนแปลงตัวเลขเส้นทางการเงินอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็โดนเลยทั้งกวนเลยพาเวลเน็ตวงเน็ตเวทแม่งเจ็บกันหมดนะครับคาบเกี่ยวถึงปาราติซี่ด้วยซึ่งถ้าเกิดปาราติซี่เนี่ยไม่อยู่คุ้มกะลาหัวคอนเต้แล้วเนี่ยผมว่าก็ ก็น่าจะเป็นงานยากหน่อยนะครับที่ ที่สเปอร์จะต้องจะได้ใช้คอนเต้ต่อหรือว่าแฟนๆสเปอร์อาจจะไม่พอใจคอนเต้ก็ได้เฮ้ยทำไมฟอร์มตกวะแต่ถามว่าอันดับตารางเนี่ยก็ไม่ได้ขี้เหร่อันดับห้าอันดับหกนะก็คือแบบ เกมคืนนี้มันวัดใจ ว่าถ้าเกิดคอนเต้ยังมีใจกับสเปอร์อยู่เนี่ยต้องเล่นอย่างเต็มที่จะต้องสู้เต็มข้อ แต่ถ้าเกิดว่าสเปอร์จะเล่นไม่ดีเนี่ยอย่างที่อย่างอย่างที่ฟูแล่มเล่นได้เนี่ยหรือว่า อย่างที่ผมบอกว่าเอ้ยฟูแล่มต้องดีกว่าเนี่ย ก็ไม่แน่เหมือนกันนะคอนเต้อาจจะไปเร็วกว่าที่ตามสื่อต่างๆคาดการณ์คือสื่อคาดว่าเดี๋ยวจบฤดูกาลนี้คอนเต้ bye bye แน่นอนนะครับแต่ผมคาดการณ์ว่าจะไม่ถึงวันนั้นเดี๋ยวคอนเต้ไปก่อนแล้วก็หาใครมาทดแทนแป๊บนึงแล้วก็ทำทีมแบบทรงๆไปตามสภาพที่มีอยู่นะครับผมว่าภาพแบบนี้ ออกมาได้เหมือนกันนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับโหคิดไม่ออกเลยว่าสเปอร์จะกลับมายิ่งใหญ่ได้อย่างไรถ้าเกิดยังใช้ผู้เล่นชุดเดิมอยู่เดี๋ยวเราดูแหละถ้าเกิดสเปอร์จะผ่าทีมจริงนักเตะที่เป็นนักเตะลูกหม้อในทีมมันไม่ขึ้นมาเหมือนทีมอื่นเลยนะครับคือทีมอื่นเนี่ยอย่างแมนยูมีมาคัสแรชฟอร์ดที่เห็นชัดเจนเป็นเป็นรูปเป็นร่างแบบชัดโต้งๆเลยนะครับหรือจะเป็น อาร์เซนอลนี่หนักเลยหลายคนเลย เอ็น เค ที เมื่อคืนก็ดีมากนะครับรวมถึง เอ่อบูกาโยซาก้าเอมิลสมิธโรอะไรเงี้ยคือแบบขึ้นมาชัดเจนมากเชลซีก็ยังมีเลยขึ้นมาลุยส์ฮอลล์นะครับที่เล่นได้อยู่อะไรเงี้ย หรือเป็นตัวอื่นก็ยังขึ้นมาซิตี้ก็ขึ้นมาโคพาเมอร์ลงเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็ลิโก้ลุยส์นี่คือของจริงเลยลิเวอร์พูลก็อ่ะนับก็ได้นับไอแฮร์รี่เอลเลียตนับเคอร์ติสโจนไปแต่ถามว่ามันเป็นช่วงฟอร์มแผ่วเขาเนาะแต่คือว่าก็ยังขึ้นมาเล่นน่ะแต่สเปอร์ล่ะ แบรดกิลเหรอก็ไม่ใช่นะครับแล้วก็ คือมันไม่ไม่มีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นกับ กับพวกเขาอะครับก็ทำให้ คิดไม่ออกเหมือนกันว่าสเปอร์จะออกมาในลักษณะแบบใดถ้าเกิดล้างไพ่หรือทีมใหม่อ่ะก็เป็นกำลังใจให้แฟนสเปอร์ครับตอนนี้ The Coins เกือบจะถึงความสำเร็จละเกือบจะถึงแชมป์ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเกือบจะถึงแชมป์ฟุตบอลถ้วยแล้ว ในลีกก็อาจจะตุ้มต่อมหน่อยแต่ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาที่เลวร้ายขอให้ผ่านมาให้ได้ตอนนี้คือสามทีมใน ในยักษ์ใหญ่เนี่ยต้องผ่านมาให้ได้เนาะลิเวอร์พูลก็ รอดูการแผ้วถางนักเตะใหม่เชลซีก็พอได้ได้ดูไอ้เจ้า มิคาโลมูดริกเนี่ยเชี่ยแม่งมีความมีความหวังว่ะไอ้สัตว์ผมมองว่าผมผมมองแม่งแม่งเหมือนเดเมนดัฟอะแม่งเฟี้ยวอะหลายคนอาจจะพูดว่าเหมือนอาซาแต่ผมว่าทรงแบบเนี้ยแม่งเดเมนดัฟเพราะว่ามันไปคนเดียว แบบเชี่ยดูมีอะไรอะผมชอบนะครับแล้วก็ผมทอง <laughs> ผมทองเหมือนกันด้วยนะฮะแล้วก็ อย่างสเปอร์เองก็เดี๋ยวรอดูครับถ้าเกิดจะเกิดความเปลี่ยนแปลงปล่อยเคนไหมเผื่อจะดีขึ้นก็ได้หรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับเอาโอเคว่ากันประมาณนี้ครับวิเคราะห์วิจารณ์บ่นกับสเปอร์ไปทั้งที่ไม่ใช่แฟนสเปอร์เลยนะครับก็บ่นไปเรื่อยครับก็ยังติดตามกันได้ส่องไกลสตอรี่เหมือนเดิมนะครับวันทุกวันคลิปแบบนี้ครับก็จะ on ทุกวันเลยวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องนี้พรุ่งนี้อาจจะเป็นเรื่องบอลไทยอาจจะเป็นเรื่องบอลอื่นก็เดี๋ยวมาว่ากันใหม่ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับคนที่ยังไม่กด subscribe ครับคนที่มาแวะเวียนมาดูคลิปบทวิเคราะห์แล้วก็ชอบก็ ฝาก subscribe ฝากกระดิ่งนะครับจะได้ติดตามทุกวันมีให้ทุกวันเลยหรือว่าใครที่ติดตามอยู่แล้วครับแล้วก็กลัวจะพลาดข่าวสารก็อย่าลืมว่าจัดเต็มได้กดไลค์กดแชร์ไว้ครับยังไงก็คุณจะได้เห็นผมอยู่ในนิวฟีดแน่นอนก็ติดตามกันได้นะครับอ่ะประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ